เรียนท่านนายอำเภอ คลองหลวง ครับท่านรองผู้บังคับการ ท่านกตตลท่านผู้กำกับการคลองหลวง ท่านสาธารณสุขอำเภอที่ชวิตครับ ผู้เข้าร่วม นะครับโครงการในวันนี้ทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มี นะได้รับเชิญให้มาเป็นประธานนะครับในพิธีเปิดโครงการดำเนินการชุมชนยั่งยืน นะครับเพื่อแก้แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ครับในวันนี้ ก่อนอื่นผมขอนำเรียนที่มาที่ไปนะครับให้นะครับท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมท่านได้ทราบว่า โครงการนี้นะครับซึ่งผมต่อไปผมจะเรียกสั้นๆว่าโครงการชุมชนยั่งยืน นะครับเป็นโครงการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับได้ประสานขอความร่วมมือมาทางกระทรวงมหาดไทย นะครับแล้วก็ผ่านมาถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือมายังนะครับท่านนิติชัยพี่มอสของผมนะครับกับทางสาธารณสุขอำเภอ เพื่อนะครับบูรณาการร่วมกับทางตำรวจก็คือ สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะครับเพื่อ นะดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด เราต้องการแบบครบวงจรแล้วก็ยั่งยืนด้วย นะครับก็คือครบวงจรคือทุกอย่างนะจบในนะชุมชนนี้นะครับซึ่งนะผมได้รับรายงานว่าทางคลองหลวงเนี่ยนะครับเลือกชุมชนร่มไทร ชุมชนนี้นะครับเป็นชุมชนนำร่อง นะครับเพื่อดำเนินการโครงการนี้นะครับต่อไปแล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดให้ได้ นะครับ นะครับตรงไหนที่เป็นความต้องการของประชาชน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คนไหนนะครับที่มีลูกหลาน ติดยาเสพติดแล้วอายนะครับไม่กล้าบอกใคร จริงๆมันเป็นความเจ็บปวดนะครับผมได้เคยสัมผัสกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่มีลูกหลานติดยาเสพติด จะบอกใครก็ไม่กล้าอาย สองมันก็ไถมันตบตีนะครับตายายมั่งพ่อแม่บ้างเพื่อจะเอาเงินไปเสพยาไปซื้อยาดู นะครับไม่ได้ก็มีการลักเล็กขโมยน้อย ในท้องที่เราก็มี นะครับผมก็แก้ปัญหาให้ไปหลายหลายหลายท่านแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ขอให้ไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ว่า ผู้เสพยาเนี่ยเขาไม่ถือเป็นอาชญากรนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ป่วย นะครับผู้ป่วยนะต้องนะบำบัดรักษานะครับ ในหลายชุมชนนะครับที่ผมได้รับรายงานมา เขานะครับ ใช้วิธีการบำบัดรักษากันเองในชุมชน นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับภายใต้การดูแลให้คำแนะนำของสาธารณสุขและฝ่ายปกครอง รวมถึงตำรวจนะครับบำบัดกันเองนะสิบสี่วันในชุมชน ถ้ามันเกินแกนเกินความสามารถแล้วนะครับก็จะส่งไปบำบัดรักษาต่อนะครับในหน่วยงานของปปส นะครับซึ่งผมยืนยันนะครับว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าในสถานที่นะครับที่ไปบำบัดรักษาเนี่ย สี่สิบห้าวัน นะครับจะไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสยาเสพติด นะครับแล้วมันจะได้ผลไม่ได้ผลนะที่เหลือก็คือพ่อแม่พี่น้องต้องคอยดูลูกหลานเรา นะครับไม่ให้กลับมาแล้วนะเข้าไปอยู่ในแวดสิ่งแวดล้อมเดิมสังคมเดิม นะครับ ถ้าไปเจออย่างนั้นมันก็ยังไม่สามารถรักษานะครับไม่สามารถคืนคนดีสู่สังคมได้จริงๆนะครับดังนั้นโครงการชุมชนยั่งยืนที่ผมเรียกสั้นๆเนี่ยนะครับเขาต้องการหนึ่งนะก็เหมือนหลักการของนะโครงการนะปากกดก็คือเข้ากลุ่มปิด นะคิดค้นหา
อ่าต่อไปครับพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ยุทธศาสตร์ครับ
ครับ ดีนะ วันนี้แวะมาเยี่ยมนะครับแล้วก็มาดูว่าเป็นยังไงอยู่ยังไง วันนี้เอาของที่ใช้นะป้องกันเรื่องโควิดนะครับแล้วก็มีของใช้ลุงได้แล้วลุงใช้นะ มันจะมีเนี่ยหน้ากากอนามัยนะป้องกันโรคอ้าวลุงรับไว้ก่อน อ้าวรับไว้นะ อ่าอันนี้ฟรีไม่เสียตังค์นะเอาตังค์มา อ้าวฝากลุงนะช่วยค่าน้ำค่าไฟนะ ไม่ได้มาหาเสียงนะลุงนะเอารับไว้
จะใช้ได้มือเดียวค่ะ
นะครับ นะอ่าไม่เป็นไรเอาลุงสู้ๆนะ
ใช้ได้
นะสู้ๆสู้ๆตำรวจเป็นห่วงใยนะเป็นห่วงเป็นใยพวกเราประชาชนการจังหวัดปทุมธานีนะ
จ้ะ
ท่านนายอำเภอนะท่านอำเภออานิ
ครับสวัสดีจ้าสวัสดี
จ้ะสวัสดี
ชัย
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
ท่านกตตลท่านผู้กำกับคลองหลวง รู้ว่ามีนะครับผู้ป่วย
จ้ะ
นะครับก็เลยแวะมาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกัน
จ้ะ
ผมเอาของมาฝากนะอันนี้ใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เอาไว้โควิด ต้องสวมนะเอ้าพี่ใช้ก็ได้ไหมเอาเงินมอบกับแม่เลย
พูดเขารู้เรื่องหมดแต่เวลาเขาพูดมาไม่รู้
เดี๋ยวมา
เอ้างั้นอ่ะพี่รับไว้
เรื่อง
ไม่เป็นไรมอบมอบก่อนไปก่อนมอบมอบเลยแกจะถ่ายรูปเออมอบเลย
ที อ่าอ่าอ่า อ่ามามาถ่ายให้ครบนะ
เออถ่ายรูปเออเอาไว้ให้เมียดูที่บ้าน
อันนี้รักรักยามยาก ช่วยค่าน้ำค่าไฟหน่อย
อืม
นะครับเอ้าไว้ครับ หนู อ่าเอาไว้เอาไว้เอาไว้ มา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  โอ้ปะ
ครับ
รับเลยครับอ่า
ครับ
ดูเครื่องหมายการค้านะครับผู้การหล่อๆนะ มาเจอกันจากที่วัดเลย เอาไว้ใช้นะอันนี้แบบพกพา
จ้า
อันนี้ครับ
เอาไว้ใช้ครับบ้านครับเอาไว้ใช้ครับครับป้องกันโควิดครับ
มาลงมาพี่วัดเชิญนะ พี่วัดเชิญเลยพี่วัดเชิญ ด้วยกันด้วยกันมาแล้วคนมาแล้ว โอ้โหนี่สักอย่างนี้แล้วมันจะแทงเข้าเหรอครับเข็มเนี่ย
ครับป้องกันโควิด
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
บ้างท่านนายอำเภอบ้างมา วัดมอบเลยครับ เอาเอาไว้ ไอ้สายตรวจมา มา ฉีดมากเลยอย่าไปฉีดเยอะนะ
ท่านผู้การมามอบนะครับ
เอามา
อ่า
มามาให้แม่ก่อน
อ่าตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กลูกเออดีครับลูก
คุณพ่อเอาไว้ครับ ได้เราใช้นะ
อ่า
มามารับกันท่านนายอำเภอเลยครับ
อ่า
คุณป้าได้แล้วนะ
ครับครับ
ได้แล้วนะไอ้หนูได้ยัง
ครับ ได้แล้ว
ไอ้ตัวเล็กได้แล้วนะเรียบร้อยนะ
มาเบิ้ลสองรอบ เอาอีก
อ่าเบิ้ลไม่ได้นะ
อ่าคุณป้าคุณป้า
ครับ อันนี้เอาไว้ฉีดนะ ครับ เรียบร้อย